30 บาทนะคะเพื่อนๆแม่แดงก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกวันพระเลยนะคะ ทุกวันพระเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนไปทำได้นะคะเพื่อนๆบ่ต้องเสียเงินเลยนะคะ แถมสวยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากให้เพื่อนๆไปเฮ็ดนะคะ เพื่อนก็สามารถไปทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ไหว้พระนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะ30 บาทนะคะเพื่อนๆแม่แดงก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกวันพระเลยนะคะ ทุกวันพระเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนสวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ สวยด้วยแล้วก็บ่ได้เสียเงินนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันพระนะคะมื้อนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้ไหว้พระกันนะคะ เป็นแจกันนะคะ ที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ ดอกไม้แม่แดงขวดน้ำแม่แดงก็ได้มาจากขวดน้ำที่เราดื่มแล้วนะคะ เพื่อนๆแต่จะได้แบบนี้ ทำง่ายๆนะคะ ตัดขวดออกแล้วนะคะก็เติมน้ำนะคะ ขวดน้ำแม่แดงก็ได้มาจากขวดน้ำที่เราดื่มแล้วนะคะ เพื่อนๆแต่จะได้แบบนี้ ขวดน้ำแม่แดงก็ได้มาจากขวดน้ำที่เราดื่มแล้วนะคะ เพื่อนๆแต่จะได้แบบนี้ ทำง่ายๆนะคะ ตัดขวดออกแล้วนะคะก็เติมน้ำนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันพระนะคะมื้อนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้ไหว้พระกันนะคะ เป็นแจกันนะคะ ที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ ดอกไม้แม่แดงสวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ สวยด้วยแล้วก็บ่ได้เสียเงินนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ สวยด้วยแล้วก็บ่ได้เสียเงินนะคะ ตัดขวดออกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ30 บาทนะคะเพื่อนๆแม่แดงก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกวันพระเลยนะคะ ทุกวันพระเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนคะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำใส่แจกันเขาได้แจกันแล้วนะคะ แจกัน2อันนะคะเพื่อนๆค่ะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะเลยนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเขาไปซื้อเขากับประมาณ40 ถึง 50 บาทนะคะ ดอกไม้ช่อหนึ่งกับ25ไปทำได้นะคะเพื่อนๆบ่ต้องเสียเงินเลยนะคะ แถมสวยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากให้เพื่อนๆไปเฮ็ดนะคะ เลยนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะถ้าเขาไปซื้อเขากับประมาณ40 ถึง 50 บาทนะคะ ดอกไม้ช่อหนึ่งกับ25สินนะคะ นี่แจกันของแม่แดงได้แล้วนะคะ แล้วแม่แดงจะเฮ็ดจังไดต่อนะคะ เอาดอกไม้ลงมาปักเลยนะคะเพื่อนๆ ไปทำได้นะคะเพื่อนๆบ่ต้องเสียเงินเลยนะคะ แถมสวยด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากให้เพื่อนๆไปเฮ็ดนะคะ ก็เก็บเอาข้างบ้านเลยนะคะ แม่แดงปลูกไว้นะคะ อันนี้คือดอกอีหยัง ดอกแพงพวยนะคะ เพื่อนๆ นี่คือดอกแพงพวยนะคะ มีอยู่สองสีนะคะ สีม่วงกับสีขาวนะคะ เพื่อนก็สามารถไปทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เฮาบ่ต้องซื้อหานะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ไหว้พระนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันพระนะคะ มื้อนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้ไหว้พระกันนะคะ เป็นแจกันนะคะ ที่เฮาบ่ต้องซื้อหานะคะ ดอกไม้แม่แดง สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันพระนะคะ มื้อนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้ไหว้พระกันนะคะ เป็นแจกันนะคะ ที่เฮาบ่ต้องซื้อหานะคะ ดอกไม้แม่แดงเพื่อนก็สามารถไปทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เฮาบ่ต้องซื้อหานะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ไหว้พระนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยที่เฮาบ่ต้องซื้อหานะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ สวยด้วยแล้วก็บ่ได้เสียเงินนะคะ ขวดน้ำแม่แดงก็ได้มาจากขวดน้ำที่เฮาดื่มแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้แบบนี้เพื่อนๆ แล้วก็มาเตรียมมาแจกันกันเลยค่ะ แจกันแม่แดงก็ได้ทำมาจากขวดนะคะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆมาตัดเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันพระนะคะ มื้อนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมาทำดอกไม้ไหว้พระกันนะคะ เป็นแจกันนะคะ ที่เฮาบ่ต้องซื้อหานะคะ ดอกไม้แม่แดง ขวดน้ำแม่แดงก็ได้มาจากขวดน้ำที่เฮาดื่มแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำใส่แจกัน เฮาได้แจกันแล้วนะคะ แจกันสองอันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำใส่แจกัน เฮาได้แจกันแล้วนะคะ แจกันสองอันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ เลยนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเฮาไปซื้อเขาก็ประมาณ 40 ถึง 50 บาทนะคะ ดอกไม้ช่อหนึ่งก็ 25 ก็เก็บเอาข้างบ้านเลยนะคะ แม่แดงปลูกไว้นะคะ อันนี้คือดอกอีหยัง ดอกแพงพวยนะคะ เพื่อนๆ นี่คือดอกแพงพวยนะคะ มีอยู่สองสีนะคะ สีม่วงกับสีขาวนะคะ ไปเลยนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเฮาไปซื้อเขาก็ประมาณ 40 ถึง 50 บาทนะคะ ดอกไม้ช่อหนึ่งก็ 25 แม่แดงก็จะได้มาทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ เฮาก็ชาวพุทธนะคะเนาะ ชาวพุทธก็ต้องไหว้พระนะคะ ไหว้พระถือ เพื่อนก็สามารถไปทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เฮาบ่ต้องซื้อหานะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ไหว้พระนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะ เลยนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเฮาไปซื้อเขาก็ประมาณ 40 ถึง 50 บาทนะคะ ดอกไม้ช่อหนึ่งก็ 25 แม่แดงก็จะได้มาทำดอกไม้ไหว้พระนะคะ เฮาก็ชาวพุทธนะคะเนาะ ชาวพุทธก็ต้องไหว้พระนะคะ ไหว้พระถือเพื่อนๆ แล้วก็มาเตรียมมาแจกันกันเลยค่ะ แจกันแม่แดงก็ได้ทำมาจากขวดนะคะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆมาตัดเลยนะคะ 30 บาทนะคะเพื่อนๆแม่แดงก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกวันพระเลยนะคะ ทุกวันพระเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อน30 บาทนะคะเพื่อนๆแม่แดงก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกวันพระเลยนะคะ ทุกวันพระเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนขวดน้ำแม่แดงก็ได้มาจากขวดน้ำที่เขาดื่มแล้วนะคะเพื่อนๆแต่จะได้แบบนี้สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยที่เขาบ่ต้องซื้อหานะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ สวยด้วยแล้วก็บ่ได้เสียเงินนะคะ เพื่อนก็สามารถไปทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เขาบ่ต้องซื้อหานะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ไหว้พระนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะ สินนะคะ นี่แจกันของแม่แดงได้แล้วนะคะ แล้วแม่แดงก็จะเฮ็ดจังไดต่อนะคะ เอาดอกไม้ลงมาปักเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ โดยที่เขาบ่ต้องซื้อหานะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ สวยด้วยแล้วก็บ่ได้เสียเงินนะคะ เพื่อนก็สามารถไปทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เขาบ่ต้องซื้อหานะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ไหว้พระนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะ แม่แดงก็จะได้มาทำดอกไม้ไหว้พระนะคะเฮากับชาวพุทธนะคะเนาะ ชาวพุทธ ก็ต้องไหว้พระนะคะ ไหว้พระถือเพื่อนๆ แล้วก็มาเตรียมมาแจกันกันเลยค่ะ แจกันแม่แดงก็ได้ทำมาจากขวดนะคะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆมาตัดเลยนะคะ สินนะคะ นี่แจกันของแม่แดงได้แล้วนะคะ แล้วแม่แดงก็จะเฮ็ดจังไดต่อนะคะ เอาดอกไม้ลงมาปักเลยนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆนะคะ ตัดขวดออกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำนะคะเพื่อน แล้วก็มาเตรียมมาแจกันกันเลยค่ะ แจกันแม่แดงก็ได้ทำมาจากขวดนะคะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆมาตัดเลยนะคะ เลยนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเขาไปซื้อเขากับประมาณ 40 ถึง 50 บาทนะคะ ดอกไม้ช่อหนึ่งกับ25เลยนะคะ สวยงามนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเขาไปซื้อเขากับประมาณ 40 ถึง 50 บาทนะคะ ดอกไม้ช่อหนึ่งกับ25ตัดขวดออกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไปทำได้นะคะเพื่อนๆบ่ต้องเสียเงินเลยนะคะ แถมสวยด้วยนะคะเพื่อนๆคะ ฝากให้เพื่อนๆไปเฮ็ดนะคะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำใส่แจกันเขาได้แจกันแล้วนะคะ แจกัน2อันนะคะเพื่อนๆคะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ มื้อนี้วันพระนะคะ ขวดน้ำแม่แดงก็ได้มาจากขวดน้ำที่เขาดื่มแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่จะได้แบบนี้ ตัดขวดออกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ แล้วก็มาเตรียมมาแจกันกันเลยค่ะ แจกันแม่แดงก็ได้ทำมาจากขวดนะคะ เดี๋ยวแม่แดงจะพาเพื่อนๆมาตัดเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีวันพระนะคะ มื้อนี้แม่แดงจะพาเพื่อนๆมาทำมาดอกไม้ไหว้พระกันนะคะ เป็นแจกันนะคะ ที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ ดอกไม้แม่แดง 30 บาทนะคะ เพื่อนๆ แม่แดงก็จะเฮ็ดแบบนี้ทุกวันพระเลยนะคะ ทุกวันพระเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ โดยที่เราบ่ต้องซื้อหานะคะ ได้แล้วนะคะ ดอกไม้ไหว้พระนะคะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆคะ ทำง่ายๆนะคะ ตัดขวดออกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำนะ สินนะคะ นี่แจกันของแม่แดงได้แล้วนะคะ แล้วแม่แดงก็จะเฮ็ดจั่งใดต่อนะคะ เอาดอกไม้ลงมาปักเลยนะคะ